นี่ก็คือที่ทำคอมโพสต์ของเรานะคะ ต้นใบไม้ที่ร่วงหน้าบ้านนะคะ ก็ เอามาไว้ตรงนี้พอปีหน้าเขาก็เปื่อยแล้วก็เอามาทำเป็นที่ปลูก เป็นดินดีๆ ปลูกผักได้นะคะ สวัสดีค่ะสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะคะ ดูอุปกรณ์ แล้วก็นี่เลยค่ะ ที่จะมาทำเป็นคลิปวิดีโอวันนี้จะเก็บไว้สำหรับปีหน้านะคะ จะเป็นต้นขึ้นช่ายที่ได้มา2ต้น แต่ต้นหนึ่งอ่ะเอาใส่กระถางเข้าบ้านไปแล้วนะคะ เพราะว่าตอนนี้ก็คือ หน้าฟอแล้ว แล้ววันนี้ก็10องศา แต่เขาอยู่ได้นะคะ แต่ว่า คือเราก็จะพยายามที่จะเก็บเนี่ยค่ะ นี่เลย ที่เขาแก่แล้วเราจะเก็บไว้ทำเอาไว้ปลูกปีหน้านะคะ แล้วก็ที่ยังไม่แก่ก็เอาไว้ให้เขาแก่ก่อน เราจะได้ไม่ต้อง ไปหาซื้อ นี่เลยนะคะ จะเป็นเม็ด ไม่ใช่ร่วงซะละเดี๋ยวนะ เอาเป็นแบบนี้ดีกว่า นี่เลยค่ะ อากาศที่นี่ก็หนาวแล้ววันนี้10องศาไม่รู้บอกไปหรือยังนะคะ ก็จะ พยายาม เก็บของเข้าบ้านนะคะ แล้วรั้วเนี่ยเขาจะมาทำก็เลยขอเก็บไว้ก่อน เราจะให้ดูต้นอีกอันหนึ่งนะคะ ไม่รู้ว่า เอ๊ะ เนี่ยเขาร่วงแล้วนะคะ บางอันแก่มากแล้วอันไหนร่วงแล้วเก็บไม่ทันก็ให้เขา ร่วงอยู่ตรงนี้เลย แต่กลัวว่าเวลาเขามาทำ รั้วบ้านแล้ว มันจะร่วงไปหมด เดี๋ยวทับถมไม่ได้เกิดซะ นะ เอาไว้เพาะปีหน้านะคะ อันเนี้ย ตากแห้งแล้วก็ เพาะ ตอนหน้าสปริง นี่แหละค่ะ ความสุขแม่บ้านต่างแดนแค่นี้ ก็ดีแล้วนะคะ ดีกว่าไม่มีอะไรทำ เดี๋ยวจะพาไปดูต้นไม้ ไม่รู้ว่าเป็นผลไม้ที่กินได้หรือเปล่านะคะ ดูใน Google Photo เขาบอกว่าเป็นแอปเปิลเป็นแอปเปิลลูกเล็กๆ แต่จะให้ดูว่ากินได้หรือเปล่านะคะ ใครรู้ก็ช่วยคอมเมนต์บอกมาให้ด้วยนะคะ กำลังงามเลย นี่ เก็บเมล็ดพันธุ์ไว้ปลูกปีหน้าได้นะคะ เพราะว่าขึ้นช่ายก็ไม่ได้กินอะไรเยอะแยะมากมาย เอาไว้ใส่ยำใส่ต้มอะไรต่างๆนะคะ ขึ้นช่ายไทยๆแบบนี้อร่อยดี ดีกว่าไปซื้อตามอะไรอะไปซื้อตามนั้นมันก็ไม่ใช่ขึ้นช่ายไทยนะ มันก็คนละรสชาติ มันก็เหมือนคล้ายกัน แต่ว่าก็อยากที่จะเก็บไว้อะนะคะ เดี๋ยวพาไปดู เดี๋ยวพาไปดูต้นไม้ดีกว่าว่า มันคือต้นไม้ที่กินได้หรือเปล่า ไปดูต้นไม้กันก่อนดีกว่าค่ะ ปีนี้คือลูกเขาดกมากเลยนะ ปีที่แล้วไม่ดกขนาดนี้ก็เลยสงสัยว่ามันคือเป็นอะไรที่กินได้หรือเปล่านะคะ นี่ค่ะลักษณะต้นเขาจะเป็นแบบนี้ เป็นแบบนี้ แล้วข้างใต้นี่เราก็จะทำเป็นคอมโพสต์ นี่คือลักษณะใบเขานะคะ ใบเขาจะเป็นแบบนี้ ใครรู้ก็ช่วยคอมเมนต์ตอบมาให้ด้วยนะคะ ว่ากินได้หรือเปล่า ปีนี้ดกมากเลย ดกมากแต่ก็มีคนถามบ่อยๆว่ากินได้ไหมไอ้เราก็ไม่รู้เราก็บอกว่ากินไม่ได้สงสัยเจ้าของบ้านเก่าเขาปลูกไว้เฉยๆมั้งอะไรเงี้ยแต่ก็น่าจะมีเหตุผล เนี่ยค่ะ โอเค คลิปนี้ก็น่าจะโอ้โหดกมากเลยนะคะดู ปรับนี่ ลูกเขา ดกมาก ช่วยคอมเมนต์บอกมาด้วยนะคะใครรู้จักกินได้หรือเปล่า คลิปนี้ก็คงน่าจะเอาไว้แค่นี้ละค่ะ พาเก็บเมล็ดขึ้นฉ่ายไว้ปลูกปีหน้าแล้วก็ หาคำตอบกับต้นนี้กันนะคะ ว่าเป็นผลไม้ที่กินได้หรือเปล่า คือลูกเขาเล็กๆมากเลยนะคะ เปรียบเทียบเนี่ยค่ะ ลูกจะประมาณเท่ากับ นิ้วมือเนี่ยค่ะ แค่นี้ละค่ะ ขอบคุณที่รับชมนะคะ ฝากคอมเมนต์ไว้ให้ด้วยนะคะ <laughs>